ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอกหลี่เยี่ยกงเยเซลเปลี่ยนไปแล้ว ฉันเข้าใจผู้ชายด้วยกันดี ผู้ชายอย่างกงเยเซลจะมีความต้องการเป็นเรื่องธรรมดา และตอนนี้เธอกำลังท้องเติมเต็มเขาไม่ได้หรอก ไม่แปลกที่เขา ฉันไม่เชื่อ เยเซลไม่ใช่คนแบบนั้น หลี่เยี่ยถ้าเธอไม่เชื่อฉันจะพาเธอไปหาเขาเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้เขาจะต้องอยู่ที่บ้านหัวยันรานแน่นอน ได้ พาฉันไปสิ ฉันจะไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง โอเค ฉันไม่หลอกเธอหรอกหลี่เย่เราไปด้วยกันตอนนี้เลย เรียบร้อยหลี่เย่ทั้งโง่ทั้งไร้เดียงสาอย่างที่คิด ติดกับดักฉันง่ายๆแบบนั้น รับมือสบายกว่าที่คิดไว้เยอะเลย หลู่จิ้นชวนหัวเราะไปเถอะคนที่ร้องไห้ตอนสุดท้ายก็คือนาย เขารหาดหัวเย็นหลาน รู้ว่าฉันจะมาก็เลยเปิดประตูรอไว้เลยเหรอหัวเย็นหลานกลัวว่าฉันจะไม่ยอมเข้าไปขนาดนั้นเลยเหรอ หืมเสียงน้ำ เยเซลนายมาแล้วเหรอ หัวเย็นร้าน ไม่นึกว่านายจะมาเร็วขนาดนี้ เขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จเอง นายจะลองดมดูหน่อยไหม เอ๊ะ นายหลบฉันทำไมเล่าฉันก็แค่อยากจะคุยกับนายเท่านั้น หนาวจังเลยเยเซล หัวเย็นร้าน เธอจะกล้ามากกว่าที่ฉันคิดอีกนะ สายตาเขาน่ากลัวจังกงเยเซลโมโหแล้วเหรอ ไม่ได้ฉันต้องยื้อเวลาเอาไว้ อีกอย่างถ้าแต่งตัวแบบนี้แล้วด้วยกงเยเซลเป็นผู้ชายฉันไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลย เยเซล ตรงนี้ของฉันมีมากกว่าความกล้าอีกนะ นายจะลองดูไหม ฉันจะทำให้นายรู้สึกดี จนจิตวิญญาณหลุดออกจากร่างเลย ฮะหุบปาก เอ๊ะ หมออยู่ไหน เออเออเยเซล นายทำฉันเจ็บนะ ไม่ตายสิ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากงเยเซลจะลงมือจริงๆ พอเย็นร้าน เธอรู้จักนิสัยของฉันดี ฉันจะไม่พูดรอบสอง ฉัน ทำไมหลู่จุนชวนยังไม่พาเฉิงเยี่ยมาอีก ขืนยังไม่มาอีก ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ กงเยเซล อืม มา มาแล้ว เยเซล นายทำเขาเจ็บมากเลยนะ โถ แต่ว่านะ เขาชอบที่นายรุนแรงแบบนี้ล่ะ แกอยู่ที่นี่จริงๆด้วยกงเยเซล ไม่คิดเลยว่าแกจะแอบคบชู้กับยันรานลับหลังหลี่เยี่ยแกไม่รู้สึกผิดบ้างหรือไง ใครคบชู้ ฮะ นั่นสิ ฉันกับเยเซลไม่ได้คบชู้กันซะหน่อยนะ พวกเธออย่าเข้าใจผิดนะ เพราะเรากำลังคุยงานกันอยู่ ใครเชื่อเธอก็บ้าแล้ว คุยงานอะไรถึงได้นุ่งผ้าขนหนูแค่ผืนเดียว หลี่เย่เธอเห็นแล้วใช่ไหม ฉันไม่ได้โกหกเธอ ช่วงนี้กงเยเซลทำตัวลับๆล่อๆก็เพราะว่าเขาแอบออกมากินเล็กกินน้อยข้างนอก สองคนนี้แสดงละครน้ำเน่าจนน่าสะอิดสะเอียนจริงๆ ถ้างั้นฉันจะทำให้พวกเธอสมปรารถนาเอง เริ่มการแสดง โอเค เยเชล นี่เรื่องจริงเหรอ นายอยู่กับเฮียรันจริงๆเหรอ ทำไมต้องโกหกฉันด้วย หลี่เย่ฉันไม่เคยทำเรื่องผิดกับเธอเลยนะ เธอต้องเชื่อฉัน เชื่องั้นเหรอ ทั้งที่นายบอกฉันว่านายไปทำงาน แต่กลับอยู่ในบ้านของหัวเย็นราน นายจะเชื่อยังไง ดีมาก แผนการสำเร็จแล้วกงเยเชลกับเฉิงเลี่ยผิดใจกันแล้ว แผนการสำเร็จหลู่จิ้นชวนกับหัวเย็นรานติดกับเรียบร้อย นายทำให้ฉันผิดหวังจริงๆกงเหยเชลฉันไม่อยากเจอนายอีกแล้ว เดีย หัวเย็นหลานหลู่จุนชวนกล้าวางแผนการลอบกัดฉันก็ต้องชดใช้พวกนายคอยดูเถอะ รู้สึกว่ากงเยเชลจะรู้แผนการของพวกเราแล้วจะทำยังไงต่อ ถ้าเกิดมันคิดบัญชีกับพวกเราจริงๆพวกเราคงสู้ไม่ได้แน่ๆกลัวอะไรของนายกงเยเชลเป็นใครถ้าจนตอนนี้เขายังจับสังเกตแผนการของพวกเราไม่ได้สิถึงแปลก ไม่ต้องห่วงหรอกตอนนี้ในหัวของเขามีแต่เรื่องง้อเฉิงลี่เย่เท่านั้นไม่มีเวลามาคิดบัญชีกับพวกเราหรอก อีกอย่างกงเยเซียมาที่บ้านของฉันด้วยแต่นายก็พาเฉิงลี่เย่มาด้วยความหวังดีเท่านั้น พวกเราไม่ได้คิดร้ายอะไรสักหน่อยกงเยเซียจะจับฉันเข้าคุกหรือไง แต่เธอทำแบบนี้มันจะได้อะไรขึ้นมา ถ้าเกิดกงเยเซียง้อเฉิงลี่เย่สำเร็จที่พวกเราทำไปก็สูญเปล่านะเซ ไม่สำเร็จดอกกงเยเซียวมาหาฉันเพราะโรคของหลี่เย่ดังนั้นเขาไม่มีทางพูดความจริงออกไป ดูสิแค่นี้เขาก็ปิดบังเฉิงลี่เย่มาสองครั้งแล้วไม่ใช่หรือไงด้วยนิสัยคิดเล็กคิดน้อยของเฉิงลี่เย่ยีนั่นจะต้องเข้าใจผิดและโกรธมากจนไปจากกงเยเซียวแน่นอนอีกอย่างฉันก็เตรียมแผนการรับมือเอาไว้แล้วด้วย แผนอะไร กอกกอก คุณหัวเรียบร้อยตามคุณสั่งแล้วครับ นี่มัน คุณหัวผมถ่ายเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ไว้หมดแล้วขอบคุณข่าวเด็ดๆของคุณมากเลยครับ นี่เป็นข่าวเด็ดเฉพาะของพวกคุณเลยนะรักษาโอกาสให้ดีล่ะ แน่นอนครับผมคิดพลาดหัวข่าวไปแล้วด้วยครับ เอาเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งถูกจับได้ว่ามีชู้เจ้าหญิงโกรธจัดขอแยกทางคุณว่าเป็นยังไงบ้างครับ ใจได้ยังไงก็มีเงื่อนไขแค่ข้อเดียว นั่นคือยิ่งทำให้เป็นเรื่องใหญ่ก็ยิ่งดี ไม่ต้องห่วงครับรับรองคุณหัวพอใจแน่นอนครับ นี่เหรอแผนการสำรองที่เธอว่า ใช่แล้วฉันบอกนายไปแล้วไม่ใช่หรือไงว่าฉันติดต่อสื่อเอาไว้แล้ว แค่เรื่องนี้บานปลายและทำให้กงเหยเซลดูเหมือนมีชู้จริงๆระหว่างสองคนนั้นก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีก ฉันจะต้องตัดทุกทางที่ทำให้พวกเขามีโอกาสกลับมาคืนดีกัน เธอนี่มันน่ากลัวจริงๆหัวเย็นร้าน หาฉันนี่นะน่ากลัวหรือจะชวนนายอย่าลืมสิว่าตอนนี้พวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ อย่ามาทำเป็นสุภาพบุรุษจอมปลอมหน่อยเลยนายดีกว่าฉันเท่าไหร่เชียวนายเองก็ทำทุกทางเพื่อแย่งสิ่งที่แย่มาไม่ใช่หรือไง ฉันขี้เกียจพูดกับเธอแล้วแผนการสำเร็จแล้วฉันขอตัว หลู่จุนซวนเรื่องยังไม่จบนะนายอย่าลืมว่าเป้าหมายสุดท้ายของพวกเราก็คือทำให้เสิงเลี่ยแท้งลูกและสูญเสียความทรงจำถ้ายังไม่สูญเสียความทรงจำนายก็ไม่มีวันได้ยายนั่นมาหรอก แล้วเธอจะทำยังไงอีก ลงมือกับเสิงเลี่ยทรมานยายนั่นให้ถึงที่สุดทำให้ยายนั่นแท้งลูกและได้รับการกระทบกระเทือนอย่างสุดๆจนสูญเสียความทรงจำ ลงมือทำอะไร นายเป็นผู้ชายทั้งแท่งขนาดนี้ไม่เข้าใจคำว่าลงมือหรอกเหรอ ฉันหมายถึงให้นายทำอะไรกับยายนั่นไง ว่าไงนะ ล้อเล่นอะไรของเธอยายนั่นเป็นถึงเจ้าหญิงฉันจะมีโอกาสทำแบบนั้นได้ยังไง พอเสิงเลี่ยกับกงเยเซลทะเลาะกันยายนั่นก็จะต้องย้ายออกจากคฤหาสน์ของกงเยเซล นี่เป็นโอกาสที่ดีของนายไม่ใช่หรือไง เพราะฉะนั้นนี่สินะเป้าหมายที่แท้จริงของเธอก่อนหน้านี้ก็แค่เป็นการปูทางเพื่อให้ยายนั่นย้ายออกสินะ ใช่แล้วนายก็รู้ว่าฉันเกลียดยายนั่นจะตายถ้านายไม่ลงมือฉันก็จะลงมือกำจัดยายนั่นเอง แต่ตอนนี้มีนายอยู่ด้วยก็ง่ายขึ้นเยอะเลยแค่นายบังคับขืนใจยายนั่น เธอบ้าไปแล้วตอนนี้เฉิงเลี่ยท้องอยู่นะ ก็เพราะว่ากำลังท้องไงถึงได้ให้นายมีอะไรกับยายนั่นเพื่อให้มันแทงลูกไม่ใช่หรือไง ยายนั่นจะต้องสูญเสียความทรงจำและจำไม่ได้หรอกว่านายลงมืออะไรไปบ้างหรือว่านายไม่อยากจะได้ยายนั่นเป็นของนายโดยสมบูรณ์ ฉันขอถอนคำพูดหัวเย็นรานเธอมันไม่ได้น่ากลัวเธอมันบ้า นายจะต้องตกลงแน่นอนเพราะว่านายเป็นคนประเภทเดียวกับฉัน นางบ้า สัตว์ป่าที่ถูกล่ามไว้ไม่ได้น่ากลัวหรอกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สัตว์ป่าตัวนั้นมีกุญแจ มันคงจะน่าตื่นเต้นมากๆ ไปจ้างคนมากลุ่มหนึ่งเอาเป็นเก็บความลับได้ดีอย่าเปิดเผยข้อมูลอะไรของฉันเด็ดขาดจะมีธุระต้องทำ รหัสกงเยเซล กงเยเซลสารแล้ว ฉันจะย้ายออกจากที่นี่และกลับไปอยู่ที่คอนโดของฉัน เออคุณเฉิงใจเย็นก่อนนะคะคุณรอให้คุณกงกลับมาก่อน ใครจะไปรอนายเฮงซวยพวกนั้น ฉันกับหมอนั่นจบกันแล้วฉันไม่อยากเห็นหน้าหมอนั่นอีกคุณเฉิงคุณเฉิงคะ ฉันกับกงเยเซลอุตส่าห์จัดให้ชุดใหญ่ขนาดนี้พยานรานหลู่จุนซวนพวกเธออย่าทำให้พวกฉันผิดหวังล่ะ ตรงนี้กับกงเยเซลแตกหักกันแล้วจริงๆจะต้องรีบแจ้งให้ประธานหลู่รู้ ครับประธานหลู่ผมลีต้าเหวยครับ เมื่อกี้ผมเห็นคุณเฉิงหอบหิ้วกระเป๋าออกจากบ้านด้วยความโมโหได้ยินว่าจะกลับไปอยู่ที่คอนโดเก่าครับ เดี๋ยวนั่นจะกลับไปที่คอนโดนายแน่ใจเหรอครับผมได้ยินมากับหูเลย โอเคต่อไปฉันมีภารกิจสำคัญให้แกทำ อะไรเหรอครับ จงเรียกกลับไปที่คอนโดตัวเองโดยที่กงเยเซลไม่อยู่ด้วยถ้าฉันลงมือตอนนี้ก็ต้องสำเร็จแน่นอน แกตามเฉิงลี่เย่ไปรอที่หน้าคอนโดของยายนั่นเดี๋ยวฉันจะให้คนไปสมทบกับแก พวกแกจะต้องจับตัวเฉิงลี่เย่มาให้ได้ เอออะไรนะครับจับตัวเหรอครับแต่แต่เธอเป็นเจ้าหญิงนะครับ กลัวอะไรฉันสืบมาก่อนแล้วรอบๆตัวยายนั่นไม่มีคนของสกุลจิน ถ้าแกทำภารกิจนี้สำเร็จฉันก็จะจ่ายเงินให้แกก้อนหนึ่งแบบที่แกใช้ทั้งชีวิตก็ใช้ไม่หมดและส่งแกไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศแบบสบายๆเลย ต่างประเทศผมครับ ได้ยินแล้วใช่ไหมเดี๋ยวรอทำตามสัญญาณของฉันจำไว้ว่าอย่าให้เรื่องบานปลายถ้าพลาดก็ถอนตัวทันที ครับ โอกาสดีและฟ้าก็เป็นใจเฉิงหลี่เย่จะต้องเป็นของฉัน ถึงตอนนั้นอำนาจและความมั่งคั่งของราชวงศ์ก็จะอยู่ในมือของฉันต่อให้เป็นกงเหย่เชลก็จะถูกฉันเหยียบจมดินไม่มีวันได้ผุดได้เกิดอีก เฉิงหลี่เย่เอ๋ยกงเยเชลเอ๋ยไม่ว่าใครก็เป็นพวกโง่ทั้งนั้นต้องขอบคุณที่มอบโอกาสสร้างตัวดีๆให้กับฉัน สู้เว้ยครั้งนี้จะได้ขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของชีวิตแล้ว ท่านประธานหลี่ต้าเหวยเคลื่อนไหวแล้วค่ะ เฮ้อดูท่าหลู่จุนซวนจะติดกับแล้วคนที่ให้เข้าไปแฝงตัวเป็นยังไงบ้างหลู่จุนซวนเอาไปใช้แล้วโดยไม่ได้สงสัยอะไรค่ะ เอิมไปที่คอนโดของเฉลียกัน ครับ พอยันร้านกับหลู่จุนซวนสองคนนั้นคงนึกไม่ถึงละมั้งว่าทุกอย่างจะอยู่ในแผนการของประธานกง หวังว่าสองคนนั้นจะไม่ทำอะไรที่หนักหนามากไม่งั้นจุดจบคงไม่น่าดู เวนเอ้ยทำไมคนของหลู่จุนซวนยังไม่มาอีกฉันยืนจนขาชาหมดแล้ว นายสินะหลี่ต้าเหวยมาแล้วเหรอ ใช่เพราะแกคือคนที่ประธานหลู่ส่งมาใช่ไหม ใช่แผนการครั้งนี้จะให้เกิดข้อผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาด ไม่ต้องห่วงเสี่ยวเลี่ยเป็นใครฉันรู้ดีก่อนมานี้ฉันตรวจสอบมาแล้วยายนั่นอยู่ชั้นสี่เพื่อนบ้านไม่มีใครอยู่เลยเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเราจะลงมือ รับรองไม่พลาดแน่นอน ไหวพริบดีเหมือนกันนี่ถ้างั้นก็เริ่มกันเถอะ ฮะฮะโอเคมีพวกนายอยู่ด้วยยายเฉิงเลี่ยจะไม่ยอมมาดีๆอีกเหรอรับประกันเลยว่ายายนั่นจะไม่กล้าส่งเสียงเลยสักแอะเดียว เยเชลบอกว่าหลู่จุนชวนจะส่งคนมาลงมือกับฉัน หลู่จุนชวนคิดจะทำอะไรกันแน่หมอนั่นกล้ามือกับฉันไม่กลัวว่าฉันจะแก้แค้นหรือยังไง มาแล้ว คุณเฉิงพบกันอีกแล้วนะครับ หลี่ต้าเหวยนายคิดจะทำอะไร ขอโทษด้วยนะครับองค์หญิงฉันก็แค่ได้รับคำสั่งมา หวังว่าคุณจะอยู่เฉยๆยอมให้จับง่ายๆดีกว่านะไม่งั้นถ้าเจ็บตัวจะโทษฉันไม่ได้นะ หลี่ต้าเหวยนี่นายจะลักพาตัวฉันเหรอ ฉันจ้างนายมาเป็นบริการดดีกับนายไม่น้อยแต่นายทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ฉันก็ไม่อยาก แต่ว่าที่พวกมันให้ฉันมันก็เยอะมากจริงๆ ดังนั้นก็เลยลำบากเธอหน่อยนะ รีบลงมือเถอะ จะลงมือไหมครับ พูดว่าบ้าต้องถามอีกเรื่องไง ไม่งั้นพวกแกจะมา เออ มัดตัวไว้ ได้ยินหรือยังยายนั่นเป็นคนพูดออกมาแล้ว พวกแกยังไม่รีบ เออ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้บอกว่าให้มัดใครนะ นี่มันอะไรกัน พวกแกเป็นคนที่หลู่จิ้นซวนส่งมาจับตัวเซิงเยี่ยไม่ใช่เหรอ เถอะทำไมถึงเชื่อฟังคำสั่งของยายนั่น พวกเราต่างหากที่เป็นพวกเดียวกัน พวกแกบ้าไปแล้วหรือไง พวกเขาไม่ได้บ้าหรอก หลี่ต้าเหวย คนพวกนี้เป็นคนของกงเหยเซล ในนี้มีแกคนเดียวที่ต่างพวก จะหรือว่าพวกแกคือสายลับซ่อนที่เขาว่ากัน เอาตัวมัน เดี๋ยวก่อนครับองค์หญิง นี่เป็นแค่การเข้าใจผิดเท่านั้นเอง เถอะที่จริงผมอยู่ข้างคุณนะครับ ผมแฝงตัวเข้าไปในกองทัพของศัตรูเพื่อหาข่าวของพวกมัน เมื่อกี้เป็นแค่การทดสอบบริการพวกนั้นเท่านั้น คุณคุณดูสิครับ พวกเราเป็นพวกเดียวกัน สีเสื้อผ้าเหมือนกันขนาดนี้ ก็หมายความว่าพวกเราเป็นพวกเดียวกัน เฮ้อเถอะแค่เข้าใจผิดเท่านั้น มัดเอาไว้ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โอ้ย ไม่นะช่วยด้วย องค์หญิงน้อย ผมสารภาพทุกอย่างเลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นแผนการของหลู่จิ้นซวน ผมแค่ทำตามคำสั่งได้โปรดปล่อยผมไปเถอะ หลู่จิ้นซวนให้แกมาจับฉันทำไม ผมผมเองก็ไม่ทราบครับ เขาบอกแค่ให้ผมมาจับตัวคุณ พอเสร็จธุระแล้วให้โทรหาเขา เขาจะมาที่นี่ งั้นก็ให้เขามา เยเซล